สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์อีกแล้วนะครับ น้องก็เพิ่งมาส่งให้เมื่อตอนบ่ายนี้เอง ผมก็เอามารีวิวนะครับ ก็ status ตรงขนส่งตรงนะครับ จัดส่งโดย Flash นะครับ Flash ก็มีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกระบะนะครับ นานๆผมก็จะเจอเป็นรถเก๋งทีก็มีแต่วันนี้ก็ไปส่งเป็นรถกระบะเพราะกล่องค่อนข้างจะใหญ่ ตัวนี้ก็เป็น Barton นะครับที่ผมสั่งเพิ่มเติมมา สำหรับตัวนี้ก็น่าจะจบ ตัวนี้ก็น่าจะจบเพราะว่าได้ในสิ่งที่ผมต้องการทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆถ้าเล่นตัวนี้ตัวเดียวจบ ไม่ต้องที่ต้องไปซื้อไล่ซื้อเหมือนอย่างที่ผมซื้อมานะครับ แต่ก็เราก็ไม่รู้จะไปหาข้อมูลที่ไหนนะครับเพราะว่า จะเลือกซื้อยังไงเราก็ต้องลองศึกษาดูไปเรื่อยๆซื้อมาแล้วมันติดขัดอะไร อยากได้แบบไหนนะครับตัวนี้จบเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ที่ผมบอกว่าตัวนี้ซื้อแล้วจบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะครับตัวนี้ ทำไมซื้อแล้วจบ ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษหลายๆอย่างนะครับในกล่องก็จะมี นี่นะครับตัวกล่องสินค้า แล้วก็เขาก็ขายคู่กันกับกริปนะครับ ซองพลาสติกนะครับ นี่นะฮะซึ่งตัวนี้ก็มีความคุณสมบัติที่พิเศษกว่าตัวแรกนะครับใช้งานได้ง่ายกว่าแล้วก็ดูดีกว่านะครับ มีความอ่อนนุ่ม นิดนึงนะฮะ ก็เป็นซองปกติทั่วๆไปนะครับแต่ที่สำคัญคือตัวล็อกด้านหลังนะครับ ตัวล็อกด้านหลังนี่ ปลดล็อกง่ายกว่านะครับ นี่ฮะปลดล็อกได้เลยแล้วก็มีคันสำหรับเลื่อนกับเข็มขัดขนาดเล็กใหญ่ขนาดไหนนะครับเราสามารถแกะออกมาได้ แล้วเราก็เลือกวางว่าเราจะเข็มขัดเล็กหรือเข็มขัดใหญ่นะครับ ครอบแล้วก็กดเข้าไปเลย เวลาจะปลดล็อกนะครับ งัด นะครับ งัดธรรมดาไม่ออกนะครับต้องกดเดือยด้วยนะครับงัดแล้วกดเดือย นี่ฮะ กดล็อก ปลดล็อก ดีกว่าตัวแรกที่ผมซื้อมานะตัวเนี้ย เวลาใส่เข็มขัดนะครับ ใส่ง่ายกว่า นี่นะฮะ พอใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ หมุนปรับองศาได้นะครับดึงนิดนึง นี่นะฮะ เวลาปลดล็อกก็ ง่ายฮะ ทีนี้เรามาดูตัว บาตันกันนะครับ นี่ครับ กล่องก็เป็นลักษณะนี้คือถ้าเป็น บาตันที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ ก็จะมีกล่องใส่ดีๆอย่างนี้นะครับ New เขาเขียนว่า New Standard Mechanical Rejection Stick คือตัวนี้เป็นลักษณะปลดล็อกด้วยปุ่มกดนะครับ ความพิเศษเขานะครับปลดล็อกด้วยปุ่มกดผมพูดไม่ผิดนะครับ มาดูกันครับ ข้างในก็มี บาตันนะครับ ก็มีซองมาให้เลยนะคล้ายๆกับซองมีดนะ กล่องนี้ก็มีคู่มือการใช้งานมาให้ด้วยนะฮะ Camlock Chemical Barton Instruction นะฮะ Expand กับ Collapse นะครับ นี่นะฮะ การยืดหรือว่าการ เก็บนะครับ ตัวสินค้านะครับ ก็ใส่ซองไวซองไนล่อนนะครับอย่างดีเลยนะครับเนี่ย มีเสริมหลังแข็งด้วยนะฮะ มีรูสำหรับร้อยนะฮะ คือดูดีอ่ะ นี่นะฮะด้านหลังนี่เป็น แข็งนะฮะบีบได้แข็ง นี่เรามาดูตัวนี่กันนะฮะ เขาจะเขียนไว้ว่า SWAT นะครับ ปุ่มก็จะยาวนิดนึงสะดวกในการที่เราจะใช้มือดึงได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ความยาวผมกะด้วยสายตาก็ประมาณสัก10นะฮะ10ฮะ ความยาวก็ประมาณ10นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ลักษณะปุ่มล็อกนะครับปุ่มปลดล็อกนะฮะ ที่ตูดนี่กดได้นะฮะ ได้ยินเสียงไหมฮะ เวลาเรากางใช้มือดึงนี้ก็ได้เพราะว่าเดือยมันยาวนะฮะ นี่นะฮะ ปกติเรากดล็อกถ้าเป็นแบบ friction นะฮะเราก็ต้องกระแทกอย่างเหนื่อย พื้นบ้านแตกอะ แต่ตัวนี้พิเศษก็คือว่า กดที่ตูดเขาฮะ กดที่ตูดแล้วเก็บได้เลยดีไหมฮะ นี่แหละครับ แล้ว ที่ตูดเขาก็จะมีริงกันลื่นด้วยนะครับ เป็นโลหะนะครับ ด้ามจับเป็นยางนะฮะจับถนัดมือ ตัวนี้ก็กันหลุด นี่นะครับ เขียนว่า SWAT นะครับ ใช้ดึงเปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เวลาปลดล็อก กดเข้าไป หรือว่าจะใช้สะบัดอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ข้อดีก็คืออย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่าสามารถปลดล็อกได้ด้วยปุ่มกด เราไม่จะต้องกระแทก ตัวบาตันกับพื้นอีกแล้วนะครับ นี่นะฮะ เปิดพาดไหล่นะครับ เปิดพาดไหล่ เปิดบนฟ้านะครับ เปิดข้างหน้านี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดแบบใช้สองมือดึงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่เราใช้กันประจำคือเปิดข้างตัวนะฮะ นี่นะครับ เวลาเก็บ กด ใช้นิ้วโป้งกดก็ได้ครับหรือว่านิ้วชี้ก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเปิดบนไหล่นะครับ เปิดบนฟ้าแล้วก็วางบนไหล่นะครับพร้อมตี เปิดข้างหน้านะครับ หรือว่าใช้มือดึงอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เปิด ข้างเกะ เปิดข้างขานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ความพิเศษของเขาก็คือสามารถปลดล็อกได้ด้วยปุ่มกดนะครับไม่ต้องใช้แบบกระแทกแบบพวก friction ก็คือใช้แรงฝืดนะครับ บางคนนี่บ้านเป็นพื้นกระเบื้องนี่ปลดล็อกก็กระเบื้องแตกเลยนะฮะ ตัวนี้งานดีมากฮะ ราคาก็จะสูงกว่าทั่วไปนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ซื้อรุ่นนี้เราจบ ยังครับยังไม่หมด นอกจากเป็นโลหะแล้วนะครับ ด้ามจับนี่นะกริปนี่เป็นยางนะครับจับถนัดมือไม่มีลื่นเลยฮะ แล้วก็มีตัวท้ายเขาเนี่ยกันหลุดด้วยนะฮะ นี่ เหนียวฮะจับยางเหนียวเลยอ่ะ เหมือนลักษณะด้ามสว่านเลยอ่ะ เปิดง่าย เก็บง่ายครับ ข้อดีนะครับด้ามจับถนัดมือ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับคือน้ำหนักเบาฮะ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับว่าหนักเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวดูกันครับ ตั้งได้ด้วยนะฮะเนี่ยตั้งให้เห็นเลย น้ำหนัก378 กรัมนะครับก็เท่ากับเกือบ4 ขีดนะฮะ3 กรัม378ก็ตีไป4 ขีดไม่ถึง4 ขีดนะฮะเกือบถึง4 ขีดนี่ฮะตั้งได้ด้วย ดีไหม นี่นะข้อดีแล้วถามว่ามันจะแข็งแรงไหม ยังคงแข็งแรงเหมือนเดิมครับ ไม่มีกล่องไม่มีแกะนะครับ เขาก็คงจะใช้วัสดุเป็นโลหะผสมนะครับทำให้เกิดเบาขึ้นเช่นอาจจะมีอลูมิเนียมหรืออะไรนะครับ ตัวนี้ใช้ดีเลยฮะเนื่องจากว่ามันไม่หนักจนเกินไปไม่เป็นภาระกับข้อเราหรือไม่เป็นภาระกับแขนนะครับ น้ำหนัก378ถ้าตัวของเดิมของผมนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดู ตัวของเดิม นี่นะฮะ ตัวของเดิมตัวนี้เป็น Friction Lock นะครับ งานดีฮะตัวนี้ แต่ก็มีน้ำหนัก ดึงออกมาครับตัวนี้หนักฮะ หนัก613 กรัมนะฮะ นี่นะฮะ คือ ถ้าใครชอบน้ำหนักอันเนี้ยดีเลยอะ ไขข้อดีๆนะฮะ ด้ามจับก็เป็นยางนะฮะแข็งแรงนะตัวนี้ แต่เวลาก็จะเก็บเนี่ยโอ้โหกระแทกกันเหนื่อยเลยอ่ะเนี่ยฮะข้อเสีย ของ Friction Lock นะครับก็คือว่าเวลาเก็บจะต้องกระแทก นะครับดูนะฮะกระแทก คือพื้นบ้านเป็นรอยอะนะครับ ตัวเนี้ยพื้นได้เป็นรอยก็แนะนำว่าถ้าจะกระแทกเก็บก็ กระแทกกับพื้นปูนนะฮะ นี่บ้านผมเป็นปาเก้เนี่ยกระทืบก็เป็นรอยเหมือนกันนะเนี่ย ถามว่าดีไหมสำหรับราคา500 บาทดีมากครับตัวนี้ ดีทุกอย่างน้ำหนักดี613 กรัม นี่นะครับ ยาวด้ามยาม9 นิ้วครึ่งนะครับยืดแล้ว26น้ำหนัก613 กรัมราคาก็500กว่าบาทนะครับตัวนี้ ด้ามจับเป็นยางแข็งแรงนะฮะตัวนี้ไม่ผิดหวังอ่ะ คือได้สตรองนะฮะได้แข็งแรง แต่ข้อเสียก็คือว่า ข้อดีก็เป็นน้ำหนักข้อเสียก็เป็นน้ำหนักนะครับ แล้วก็การ friction lock เนี่ยการจะเก็บ นะครับก็ต้องกระแทกอย่างแรงนะครับถึงจะเก็บเข้าไปได้ ซึ่งต่างกับ ตัวใหม่ที่ผมได้มาน้ำหนักเพียง378 กรัมนะครับ ให้การเคลื่อนไหวที่ดีฮะ เนี่ยฮะ ถือได้นานแล้วก็ถือได้ไม่หนัก ตัวนี้นะฮะ เวลาจะปลดล็อกก็ไม่ต้องกระแทกแล้วฮะ ใช้ นี่ฮะกดเข้าไป นี่นะฮะ ใช้นิ้วชี้ก็ได้ฮะ กางง่ายเก็บง่ายตัวนี้นะฮะจบเลย เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู นี่นะฮะ ก็ยาวกว่านิดนึงแต่เบากว่าเยอะฮะ ตัวนี้9 นิ้วครึ่งตัวนี้ก็ประมาณ10 นิ้วนะฮะ ตัวนี้10 นิ้วนะฮะ ยาวกว่านิดนึง แต่เก็บง่ายกว่าแล้วก็เบากว่านะครับ ถ้าจะให้ผมเชียร์นะครับ มาทางนี้ฮะ ซื้อตัวเดียวแล้วจบเลย งานดีมาก แบรนด์อะไรผมไม่รู้นะครับแต่ดูจาก เนี่ยเพื่อนดูไว้นะฮะ เขาจะมีตัวโลโก้พิมพ์ว่า SWAT นะครับ SWAT หรือบ้านเราเรียกหน่วยสวาทนะครับ SWAT นี่นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบา378 กรัม ไม่ถึง4 ขีด ตัวนี้หนัก6 ขีดกว่า6 ขีด613 กรัม6 ขีดกับอีก13 กรัมนะครับ ตัวนี้378 3ขีดกับอีก78กรัมไม่ถึง4ขีด เบากว่ากันนะฮะ ด้ามจับเป็นยางฮะตัวนี้ก็เป็นยางเหมือนกัน ตัวนี้เป็น friction lock เวลาปลดล็อกก็ต้องกระแทกอย่างรุนแรงนะครับ ราคา500กว่าบาทนะครับ ส่วนตัวนี้ระบบปลดล็อกเป็นแบบปุ่มกดนะครับ ใช้งานง่ายครับ ซื้อตัวนี้ฮะ เพื่อนดูไว้แล้วกันว่า ถ้าเป็น SWAT นะครับตัวหนึ่งก็ประมาณ 1,000 บวกลบนะครับผมก็ไม่รู้ว่าขนาดสั้นเขาราคาเท่าไหร่นะ แต่ผมซื้อมา26นิ้วนะฮะ ประมาณพันต้นๆนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยครับ ซองเขาให้มาก็ดีกว่านะครับ ซองชุด500ก็จะเป็นแบบ ต้องหมุนนะฮะแล้วก็บีบถึงจะปลดล็อก แต่ถ้าเป็นของใหม่ที่ผมได้มาเนี่ย ซองก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ปลดล็อกง่ายกว่างัด กดเลย งัด นี่ฮะ ใช้งานง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งที่เข็มขัดให้ดูนะครับ ดีกว่าเยอะฮะ ซื้อตัวนี้แล้วจบ สามารถที่จะปรับขนาดของเข็มขัดได้นะครับ นี่นะฮะ เวลาเราติดตั้งก็ติดตั้งอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ แต่จริงๆพกนอกผมก็ไม่แนะนำนะให้พกนอกนะ เราก็ถือไว้เฉยๆก็ได้หรือว่าใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าหลังอะไรก็ได้นะฮะเพราะเรา เป็น พลเรือนนะฮะ เนี่ยฮะ พกง่ายเวลาแกะออกก็ง่ายเนี่ยฮะ งัดอันหนึ่ง นี่นะฮะ ออกแล้ว เวลาใช้งานก็นะฮะ หยิบขึ้นมานะฮะ เปิดข้างนะครับ เก็บ เปิดหลังนะครับ กดตูดแล้วก็เก็บครับ เปิดบนฟ้าครับ เปิดหน้าครับ หรือว่าเปิดสองมือนะครับ ปลายเขายาวนะครับตึงง่ายเลย เปิดง่ายเก็บง่ายครับแนะนำเลยครับ จะเปิดกี่ทีก็ได้ไม่ต้องกระแทกบ้านพื้นบ้านไม่พังนะฮะ นี่นะฮะ ความยาวเท่ากันครับ26 นิ้ว ผมว่าตัวนี้ดีกว่าเนื่องจากว่าน้ำหนักเบา เคลื่อนไหวดีไม่หลุดมือนะฮะเนื่องจากว่าด้ามเป็นยางนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับผมลองตีให้ดูนะ ตีเฉียงล่างนะครับ ตีเฉียงล่าง ตีบน ตีล่างนะครับตีบนตีล่างนะครับ จับถนัดมือไม่หลุดนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเป็นพวกที่มีน้ำหนักมากๆเนี่ยบางทีอาจจะถ้ามือไม่แข็งพอเนี่ยอาจจะหลุดได้นะผมว่านะ ผมก็คนแข็งแรงระดับหนึ่งนะเนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็ไม่อยากเปิดแล้วขี้เกียจทุบขี้เกียจเก็บ ถ้า เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ หนักนะครับเนี่ย นี่นะฮะ ถ้าจับไม่แน่นพอนี่หลุดนะฮะ ถ้าข้อไม่ดีนะหลุดนะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะฮะ เก็บง่ายนะครับ เก็บง่ายเปิดง่ายนะครับ เนี่ยกินขาดแล้วครับ แค่เปิด แค่เก็บ นะครับ ง่ายแล้วตัวนี้กินขาดแล้วเล่นได้ตลอดเลยไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยนะครับ นี่ฮะเปิดได้เรื่อยๆเก็บได้เรื่อยๆ นี่นะฮะ ดีอ่ะตัวนี้จบเลยฮะ ก็แนะนำเพื่อนๆในช่องไว้นะครับ แบรนด์สวัสดนะครับ ตัวนี้จบเลย ก็สรุปนะครับ บาตันหรือว่าดิ้วของสวัสดนะครับหรือว่าสวัสดนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆในช่องนะครับถ้าจะซื้อถ้าจะเล่นตัวนี้เลยจบ ไม่มีผิดหวัง ไม่ต้องมานั่งไล่ ซื้ออย่างผม ซื้อมา4 1 2 3ตัวนี้ตัวที่4ตัวที่4นี่ตกไปประมาณสัก ตัวแรกซื้อไป500กว่าตัวที่2ซื้อมา160กับ190จะไปตัวละ200นะครับเป็น400 900แล้วนะ ซื้อตัวนี้อีกตัวตัวนี้ก็พันเท่าไหร่พันต้นๆนะผมจำไม่ได้นะ ก็เท่ากับเกือบ 2,000 นะ กว่าจะจบ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปผมแล้วเนี่ยซื้อตัวนี้ตัวเดียวเลย 1,000 จบ น้ำหนักกำลังใช้งาน ไม่ถึง4ขีด น้ำหนัก378กรัม3ขีดกับอีก78กรัม นะ กวัดแกว่งใช้งานได้ดีนะครับเปิดง่ายปิดง่ายนะครับ นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นะครับ เปิดง่ายปิดง่าย ใช้เล่นเปิดท่าต่างๆได้สบายๆนะครับ นี่นะครับ พาดบ่า เปิดบนฟ้านะครับ เปิดข้างตัวนะครับ เปิดข้างตัว เปิดหน้า แล้วก็เปิดสองมือดึงง่ายๆครับ พับเก็บง่ายตัวนี้สุดคุ้มครับสวัสดนะครับ ดูโลโก้ใกล้ๆครับ SWAT สวัสดนั่นแหละบ้านเราเรียกหน่วยสวัสดนั่นแหละ สวัสดพวก Special Tactical นะ จบเลยครับ ราคาดูเหมือนแพง แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพคุณสมบัติพิเศษเขาแล้วนะครับ ไม่แพงเลย น้ำหนักกำลังใช้งานเลย378กรัม ความแข็งแรงดีมากด้ามจับเป็นยางขนาดยาว จับเหมือนจับ สว่านอะดีๆเลยอะ ไม่ลื่น ด้ามก็มีนี่ฮะเขาบานไว้กันลื่นหลุดจากมือนะฮะ ใช้งานได้ดีไม่ก๊อกไม่แก๊กนะฮะไม่มียึกไม่มียักนะ ปลดล็อกด้วยปุ่มกดนิ้วชี้ก็ได้ นิ้วโป้งก็ดี นิ้วชี้ก็ได้ น้ำหนักพกพาง่ายนะครับ เก็บล็อกสะดวก สรุปข้อดีนะครับ งานประณีตนะครับ น้ำหนัก เพียงพอการใช้งาน378กรัม ยาว26นิ้วหบแล้วเหลือประมาณ10นิ้วนะฮะ ที่สำคัญก็คือว่า ปลดล็อกได้ด้วยปุ่มกด ไม่ใช่ friction lock นะครับเป็น button lock นี่นะครับ ถ้าเป็น friction lock นี่กระแทกกันพื้นบ้านพังนะฮะ เนี่ยตั้งได้เห็นไหมฮะ ตั้งได้เลย ก็รีวิวสั้นๆไว้ครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการเลือกซื้อ บาตันนะครับหรือดิ้ว Tactical Barton นะครับตัวนี้แนะนำเป็นของ SWAT นะครับ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ